มาเปิดประเด็นค่ะ ต้องหยาบเบอร์ไหน สามกีบมีการล่ารายชื่อปลดหมอยงค่ะ จากหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยา เพราะไม่พอใจเนื่องจากหนุนให้ฉีดวัคซีนซิโนแวคค่ะ จากกรณีค่ะวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาทางด้านของนายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรือว่าหมอยงค่ะมีการโพสต์ Facebook เกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า กับสายพันธุ์เดลต้า สายพันธุ์อินเดีย โดยมีรายละเอียดค่ะระบุถึงวิวัฒนาการของไวรัส ไวรัสจะกลายพันธุ์เพื่อหลบหลีกภูมิคุ้มกันร่างกาย ดังนั้นโควิด สิบเก้า จึงมีหลากหลายสายพันธุ์ดังที่ข่าวเสนอ แต่ว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่ทั้งหมดล้วนพัฒนามาจากสายพันธุ์ดั้งเดิมคืออู่ฮั่นส่วนสายพันธุ์อื่นๆกับวัคซีนมีประสิทธิผลเป็นดังนี้ สายพันธุ์อังกฤษอัลฟายังไม่หลบหลีกประสิทธิภาพวัคซีนมากนัก สายพันธุ์แอฟริกาใต้เบต้าหลบหลีกได้มากแต่กระจายโรคได้น้อยกว่า สายพันธุ์อินเดียเดลต้าหลบหลีกได้น้อยกว่าแอฟริกาใต้แต่กระจายโรคได้มากกว่า ในอนาคตจะมีการแทนที่สายพันธุ์อังกฤษที่กำลังระบาดทั่วโลกแทน เช่นเดียวกับประเทศไทยตอนแรกเดิมเป็นสายพันธุ์ จี และก็มีสายพันธุ์อัลฟาระบาดเข้ามา ทำให้ผู้ป่วยเกือบทั้งหมดคือสายพันธุ์นี้ และในอนาคตอาจจะเป็นสายพันธุ์อินเดีย เพราะเริ่มมีการระบาดในประเทศไทยแล้ว ทั้งนี้สายพันธุ์เดลต้าต้องใช้ภูมิต้านทานของวัคซีนที่สูงในการป้องกัน ซึ่งไทยก็มีการปรับแผนฉีดวัคซีนเข็มสองของแอสตราเซเนกาให้เร็วขึ้น เพื่อช่วยลดความรุนแรงของโรคส่วนวัคซีนยี่ห้ออื่นที่มีการกระตุ้นภูมิต้านทานได้น้อยกว่า อาจจะต้องใช้เป็นการกระตุ้นเข็มที่สาม เพื่อเพิ่มระดับภูมิต้านทานต่อไป ต่อมาค่ะทางด้านของหมอยงก็ได้มีการอัปเดตเรื่องสายพันธุ์เดลต้าว่า หากฉีดวัคซีนไฟเซอร์ แอสตราเซเนกา ฉีดเข็มเดียวภูมิคุ้มกันไม่สูงพอ ฉะนั้นต้องใช้ภูมิคุ้มกันที่สูงพอถึงป้องกันโรคได้เมื่อศึกษาการฉีดวัคซีนเข็มที่สองของ แอสตราเซเนกา กับชิโนฟาร์มพบว่าภูมิคุ้มกันยังต่ำ จำเป็นต้องฉีดเข็มที่สาม ถึงจะได้ภูมิคุ้มกันระดับน้องๆไฟเซอร์ และเข็มที่สาม หากฉีดในช่วงเวลาที่เหมาะสมจะกระตุ้นภูมิได้ถึง สิบ เท่า ตอนนี้เรากำลังศึกษาให้เร็วที่สุด เรื่องการสลับวัคซีนเชื้อตายกับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ประเทศในยุโรปทำกันเยอะ ส่วนของไทยที่ผ่านมาให้ชิโนแวคตามด้วยแอสตราเซเนกาพบว่าภูมิสูงขึ้นพอสมควร และคาดว่าการศึกษาข้อมูลเรื่องเข็มที่สามน่าจะมาทันกับการแพร่ระบาดสายพันธุ์นี้ ส่วนเข็มที่สามจะฉีดตอนไหนต้องรอผลการศึกษาอีกครั้ง เช่น ควรจะให้ สาม เดือนหรือ หก เดือน หลังจากเข็มที่สองหรือจะมีการใช้วัคซีนตัวเดิมหรือข้ามวัคซีนก็เป็นได้ จากประเด็นดังกล่าวค่ะ ก็ทำให้ทางด้านของหมอยงถูกโจมตีว่าหากจะหนุนให้ฉีดวัคซีนชิโนแวคถึง สาม เข็ม ทำไมไม่เอาไฟเซอร์มาฉีดแทน หมอยงน่าจะบอกให้รัฐบาลนำไฟเซอร์มาฉีดให้ก็สิ้นเรื่อง ซึ่งเรื่องนี้ค่ะทางด้านของหมอยงก็ได้มีการชี้แจงว่าในปัจจุบันนั้นวัคซีนไม่พอตามความต้องการของโลก เราอยากได้วัคซีนอเมริกาก็หาไม่ได้ ไม่ใช่เพราะเราไม่อยากได้ แต่ไม่มีวัคซีนส่งให้ ล่าสุดค่ะก็มีกระแสเดือดบนโลกออนไลน์โดยใน Twitter นะคะที่มีการติด แฮชแท็ก จุฬาลงกรณ์ University ก็มีการล่าชื่อค่ะ ถอดตำแหน่งของหมอยง ซึ่งก็พบว่าผู้ใช้นามแฝงแพทย์คนหนึ่งค่ะในประเทศไทย ได้มีการสร้างแคมเปญผ่าน change dot org ร้องเรียนจุฬาให้มีการปลดออกจากตำแหน่งหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก โดยใช้เหตุผลว่ามีความเห็นในด้านวัคซีนที่ผิดเพี้ยนไปจากบทความทางวิชาการ ซึ่งข้อความทั้งหมดก็มีดังนี้ค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ในประเทศไทยและทั่วโลก ปัจจุบันมีผลการศึกษาเกี่ยวกับประสิทธิภาพของวัคซีนออกมามากมายหลายชนิด และทางแพทย์รวมถึงประชาชนทั่วไปได้รับทราบถึงประสิทธิภาพของวัคซีนชนิดต่างๆมากมาย ผ่านบทความทางวิชาการ ผ่านข่าวสารทั้งในและต่างประเทศมากมาย และผลการศึกษานั้นยังได้บ่งบอกถึงประสิทธิภาพของวัคซีนชนิดต่างๆ ตั้งแต่ชิโนแวคที่ไม่สามารถลดอัตราการแพร่เชื้อในประเทศชิลี ตุรกี บราซิล และอินโดนีเซียได้ โดยทั้ง สี่ ประเทศที่ใช้ชิโนแวคเป็นวัคซีนหลักยังไม่สามารถลดจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ลงได้ เช่น ในประเทศชิลี มีอัตราการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มไปแล้วถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังมีจำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่ไม่ได้ลดลงเลย และในประเทศอินโดนีเซียยังมีรายงานระบุว่าบุคลากรทางการแพทย์จำนวนมากยังมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ ทั้งๆที่ได้รับวัคซีนชิโนแวคครบ สอง เข็มไปแล้ว ในทางกลับกันวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูง เช่น วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของบริษัทไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาก็ได้มีบทความทางวิชาการและสถิติที่ชัดเจนว่าสามารถลดอัตราการแพร่กระจายของเชื้อได้เป็นอย่างดี ถึงแม้จะมีการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และในบางประเทศประชาชนสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงกับปกติแล้ว และเมื่อกล่าวถึงนายแพทย์ยงภู่วรวรรณที่เป็นตำแหน่งที่ปรึกษาสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ให้กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กลับมีความเห็นในด้านวัคซีนที่ผิดเพี้ยนไปจากบทความทางวิชาการ และหลายต่อหลายครั้งที่สนับสนุนวัคซีนที่ด้อยประสิทธิภาพอย่างซิโนแวคโดยไม่มีหลักฐานทางวิชาการมารองรับ ในฐานะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นสถาบันหลักของประเทศชาติ ในการดำรงไว้ซึ่งหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้อง จึงขอร้องเรียนให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดำเนินการกับแพทย์ที่ไม่ทำตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แพทย์ที่ไม่ทำตามผลการศึกษาที่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ แพทย์ที่ขายจรรยาบรรณของตนเองเพื่อรับใช้ทางการเมือง เพื่อให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยที่คงไว้ซึ่งความตรงไปตรงมาตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ต่อไป อย่างไรก็ตามค่ะพบว่าใน Twitter ของหมออ้ำอิรวัตรอารีกิจ สิโรจน์นักข่าวของช่อง Voice และหมิวสิรินพัฒน์นักแสดงก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงหมอยงอย่างดุเดือด รวมทั้งกวนสามนิ้วค่ะ ก็ออกมาจี้ให้มีการปลดหมอยงออกจากตำแหน่งด้วยค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปสิ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ